สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยค่ะ อีกมุมห้องหนึ่งของโถงเกียรติยศหรือว่า Hall of Fame นะคะ ซึ่งเราค่ะจะแสดงเรื่องราวของคุณอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุล เป็นผู้กำกับคนสำคัญของไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพราะว่าหนังของเขาค่ะไปคว้ารางวัลใหญ่มาจากหลายเทศกาลภาพยนตร์ทั่วโลกนะคะ เริ่มจากผลงานขนาดยาวเรื่องแรก ดอกฟ้าในมือมารภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นภาพยนตร์สารคดีแนวทดลอง โดยการใช้ฟิล์ม 16 มิลลิเมตรในการถ่ายทำด้วยกล้อง A-Care ตัวนี้ค่ะ และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 จากเทศกาลภาพยนตร์สารคดียามากาตะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากนั้น 2 ปีค่ะ คุณอภิชาติพงศ์ทำหนังยาวเรื่องที่ 2 ชื่อเรื่องว่าสุดเสน่หา ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศสายการประกวดรอง จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะ ซึ่งเรานะคะมีบทภาพยนตร์จัดแสดงอยู่ทางด้านนี้ค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ประกอบฉากที่ใช้ในการถ่ายทำด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีภาพวาดเสือสมิงและสัตว์ประหลาด 2 ภาพนี้ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากจากภาพยนตร์เรื่องสัตว์ประหลาดค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้รับรางวัลขวัญใจกรรมการ จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ด้วยค่ะ มาถึงภาพยนตร์เรื่องที่สำคัญที่สร้างปรากฏการณ์ให้แก่วงการภาพยนตร์ไทยคือ ลุงบุญมีระลึกชาติค่ะ ด้วยการชนะเลิศรางวัลปาล์มทองคำในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในปี 2553 ซึ่งการชนะเลิศครั้งนี้นะคะ ถือเป็นหนังไทยเรื่องแรกเลย ที่ชนะเลิศรางวัลใหญ่ในเวทีการประกวดภาพยนตร์ระดับโลกค่ะ ซึ่งตัวรางวัลค่ะ คุณอภิชาติพงศ์ได้มอบให้กับหอภาพยนตร์มาจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยด้วยค่ะ ด้านนี้ค่ะ และนี่นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทย ด้านในนะคะยังมีวัตถุจัดแสดงและเนื้อหาเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยให้ได้รับชมอีกหลายส่วนเลย และเราจะกลับมาพบกันเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ